ไปจนว่าเพิ่นสิฉันเขาแล้วเด้นี่ บ่ไอ้ฉันว่าที่รับศีลรับหยังคือเป็นคิดว่าไอ้ที่แรกฟัง
เอาแต่เป็นได้บ่ได้ว่าเด้
เอาเดี๋ยวเอา
ครับผมก็ กราบสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็ได้มาทำการ ตักบาตรนะครับ ถวายภัตตาหารเช้านะครับผม ก็ วันนี้ก็เป็น นิมิตหมายอันดีนะครับ เราจะได้มาทำการ ถวายกุฏินะครับ สร้างศาลา ที่พักสงฆ์นะครับ ถวายให้แด่วัดทรงสุวรรณบ้านของเรานะครับผม ก็เลยได้นิมนต์พระคุณเจ้ามา ถวายภัตตาหารเช้านะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลของ ครอบครัวของเรานะครับ
เอาอันนี้เอายากวันนี้เขาเอาถวายที่หลังก็ได้ดอก ผู้ยกคุณหลาย
ก็ทำในครอบครัวนะครับ ถวาย สร้างถวายวัดนะครับ วันนี้วันที่ 18 นะครับ มิถุนายนนะครับ ขึ้น1ค่ำนะครับผม วัดเราก็ไม่ใหญ่นะครับ เป็น หมู่บ้านไม่ค่อยที่จะใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็เลยขาดแคลนเรื่องทุนทรัพย์นะครับผม เราก็เลยได้มาทำการ สร้าง ถวายทางวัดนะครับ ก็ทำไม่ใหญ่นะครับ ก็ตามงบประมาณของเราแหละครับ อันนี้ก็ศาลาหลังเดิมนะครับ